รถไฟฟ้า EV ดีอย่างไร ทำไมรัฐถึงส่งเสริมให้ประชาชนใช้ ต้องบอกว่าปัจจุบันทิศทางและแนวโน้มของอุตสาหกรรมรถยนต์กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาป ขณะนี้กำลังก้าวไปสู่รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบยานยนต์ไฟฟ้า EV เพราะรถ EV เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการเกิดฝุ่น PM 2.5 ช่วยลดการใช้พลังงานน้ำมัน แถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้มากกว่า เมื่อเทียบกับรถที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง อีกเหตุผลที่ทำให้คนไทยหันมาใช้ยานยนต์ EV กันมากขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากการขับเคลื่อนของรัฐบาลออกมาตรการมาหนุนเสริม ทั้งการให้เงินอุดหนุน ส่งเสริมการผลิตในประเทศ ลดภาษีนำเข้า รวมถึงลดและยกเว้นภาษีสรรพสามิต ซึ่งส่วนนี้ก็เพื่อนำไปเป็นส่วนลด ดึงดูดให้ประชาชนสนใจซื้อรถ EV ทั้งรถยนต์และจักรยานยนต์ โดยสามารถให้เป็นส่วนลดในจำนวนเงินตั้งแต่ 18,000 ถึง 150,000 บาทต่อคัน ด้านสมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลาออกมาเปิดเผยว่า การใช้รถ EV ของตลาดยานยนต์ในภาคใต้กำลังพุ่งพรวด ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ซื้อจะนำมาใช้เป็นรถคันที่ 2สำหรับวิ่งในระยะทางที่ไม่ไกลมากนัก เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ทดแทนในยุคที่ราคาพลังงานเชื้อเพลิงเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่บริษัทผู้นำเข้าจัดจำหน่าย มีการวางฐานกระจายสินค้าในหลายพื้นที่
คนที่ซื้อรถไฟฟ้าจะต้องมีเป็นรถคันที่สองนะฮะก็คือปัจจุบันมีรถใช้แล้วหนึ่งคัน รถคันที่สองนี้จะไว้ใช้งานสั้นๆในเมืองบ้างอะไรบ้างนะฮะ หรือขับสนุกตอน weekend ทำนองนี้เป็นต้นฮะ แต่ต้องใช้เวลาครับประมาณผมว่าประมาณ 3-4 ปี ก็จะพัฒนาขึ้นทั้งแบตเตอรี่ ระบบมันก็สามารถบรรจุไฟฟ้าได้วิ่งได้ไกลขึ้นนะแล้วที่ชาร์จต่างๆก็คงสะดวกขึ้น
ถึงแม้รถไฟฟ้า EV จะเป็นที่สนใจของประชาชน แต่ก็ยังคงมีจุดบกพร่องบางส่วน ที่เป็นโจทย์ให้ภาคธุรกิจยานยนต์ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต้องเข้ามาแก้ไข ทั้งเรื่องของจุดชาร์จ EV Station ที่ต้องเพิ่มจำนวนอีกไม่น้อย รวมถึงการจัดการเรื่องการซ่อมบำรุงที่ค่าใช้จ่ายยังคงสูง อย่างไรก็ตาม หากมีการพัฒนาอย่างตรงจุดและไม่หยุดยั้ง ความสนใจของประชาชนในการใช้รถ EV คงจะมีมากขึ้น และการที่ไทยจะมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอาเซียน คงจะใช้เวลาอีกไม่นาน ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน